สวัสดีค่ะพี่น้อง แม่หนุ่ยพามาเบิ่งเบื้องหลัง แมวล่าเนาะค่ะ หลังจากที่เพิ่นพาการแสดงแล้ว ตอนนี้ก็คือลูกๆเก็บสิ่งเก็บของเนาะค่ะ แม่หนุ่ยก็สิพามาเบิ่งเบื้องหลัง นี่ล่ะค่ะเวทีเพิ่น เวทีนี้เราสิเปลี่ยนไปตามแต่ละสคริปต์เนาะค่ะ แต่ละมื้อเราก็สิพยายามเปลี่ยน บ่แม่นพยายามหรอกค่ะ คือเฮ็ดบ่ให้มันซ้ำเก่าเนาะพี่น้อง หลังจากที่พ่อเลาเซาแสดงแล้ว แม่นุ่ยก็รอพ่อ เลยพามาเบิ่งเบื้องหลัง นั่นก็จารย์ทินสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับแม่นุ่ย
สำบายดีค่ะ
ครับผม
เป็นจั่งใดทางบ้านหนาวบ่
โอ้หนาวเริ่มหนาวมานี่แหละแม่นุ่ย
อ๋อ
ครับ
ไปเฮ็ดหยังล่ะอยู่บ้านซุมื้อ
ช่วงนี้ก็พักผ่อนอยู่บ้านครับผม
ค่ะค่ะค่ะดูแลสุขภาพเด้อจารย์ทินค่ะ
อยู่บ้านสักกัน ครับครับขอบคุณครับ
จารย์ทินค่ะ เออ เฮล เอา <laughs> เป็นหยังคือพากันนั่งส้อยม้อยอยู่บัดนี้ ฮะ
หนาว
หนาว
น้ำมากินเนี่ย
ออกกองไฟบ่ได้
หนาวคือบ่เมียนอน โอ้ยหนาวอีหลีพี่น้อง
หมดข้าวจี้หกปั้นแล้ว
ฮะ
หมดข้าวจี้หกปั้นแล้วค่ะ
หกปั้น ปั้นหนึ่งนี่ส่ำใด ข้าวจักประมาณจักบาท 10หรือ20
10 บาท
10 บาท 10 บาทหกปั้นก็60พ่อเจ้าเบิดจักปั้นพ่อ
ห่วย หมดข้าวจี่ เครื่องหนึ่ง ข้าวต้มถ้วยหนึ่ง
พ่อความรู้สึกเป็นจั่งใดที่ได้ตำแหน่งได้รับตำแหน่งบัดนี้
ฮะ ก็บ่เป็นหยังเด้อก็เรื่อยๆ
แน่
อย่างว่าได้ที่ยังเรื่อยๆถามเนี่ย
เจ้าเข้าใจคำถามบ่นี่
คำถามมีอยู่ว่าคุณมีความรู้สึกอย่างไรที่ได้รับตำแหน่ง
ตำแหน่งนางงาม
นางงาม หน้าหนาวครั้งนี้
นางงามโควิด
ไม่เขาเปลี่ยนเป็นธิดาหน้าหนาวแล้ว
<laughs> อ๋อธิดาหน้าหนาวบ่ เฮ็ด
เราได้เงินหยังหมูจักบ่
หยัง
ย้อน เรามาใส่ถุงน่อง
ทำ เออแล้วธรรมชาติบ่
แล้วเอาขาธรรมชาติขึ้นประกวดประชันเขา แล้วก็ไป
<laughs>
เขาตอบมันเสร็จแล้วก็ไปแย่งซีนเขาหมดเลย
เออ คือเราเก่งอะ <laughs> เออ
แล้วเก่งก็เลยยกให้เล่า
มันสิบ่ขาธรรมชาติจั่งใดพี่น้อง มื้อใดถ้าแม่นุ่ยบ่มีแนวกินแม่นุ่ยก็สิคิดว่าสิขัวเขียดขัวหอยอยู่ในหั้นล่ะ
บ่มีแต่กระปู
ฮะ
บ่มีแต่กระปูว่ะ
โอ้ อั่น
มีแต่หอย
พ่อเจ้าคือใส่เสื้อผ้าคือพวกอยู่ทางทิเบตแท้
เอ้าเจ้าคือรู้จัก
เอ้าหนูเบิ่งในโทรทัศน์
มันเจ้าไปหากินทางไหน
<laughs> ป๊าดวาสนาหนูจั่งใดค่อยสิได้ไปทิเบตบัดนี้
จักแล้ว
ทิเบตนี่จังหวัดใดเอา
ผู้หญิงเนาะ
ฮะ
จังหวัดใด
จังหวัดทางเหนือพู้นน่ะ บ่หนูเห็นพระเอกอั่นในละครแหมในโทนทีวีแหม เพิ่นใส่เสื้อคือพ่อนี่ล่ะมีหมวกมีขนจั่งซี้ล่ะเพิ่นว่าเพิ่นอยู่ทิเบตแหม
อืม
แล้วเพิ่นใส่เกิบบูต คืออีหลีเดะล่ะพ่ออู้เบิ่งไปเบิ่งมาเจ้าก็หน้าตาดีเดะล่ะ
อยู่ภาคหนาว
เอ้าหันหน้าสู่กล้องแหน่แหมล่ะถ้าว่าญ้องว่าหน้าตาดีแล้ว เออคิคุอาโนเนะเดะล่ะ
เดียวแม่นหยังน้อคิคุ
ฮะ
ยินเขาว่า
<laughs> ได้ยินแต่เขาว่า อันนั้นแม่นางนี่ถ้าแต่งหน้าขึ้นแล้วก็ไคอยู่ดอก ถ้ายามบ่แต่งพี่น้องเอ้ย
นี่ล่ะก็สมว่าอยากลบ
อืม บ่แม่นหยังเดะ
หน้ามันใหญ่เด้
บ่แม่นหยังเดะเพิ่นนั่งเฝ้าผู้บ่าวพู้น ผู้บ่าว
ผู้บ่าวไสอ
ผู้บ่าวีเก็บของอยู่พู้น
ก
พู้น พู้น
อดมือกล่อง
เพิ่นมักผู้บ่าวมือกลอง พู้น อันทางพู้นบอสเพิ่นอยู่บ่กล้าไปใกล้เพิ่นค่ะ เดี๋ยวๆๆๆ
ต้องหาไปอยู่วัดเด้อ
โอ้ยเห็นน่ะ เดี๋ยวๆ พระเอกเขมหวัดดีค่ะ
สวัสดีครับพ่อแหลม
จ้า เอ้า
ช่องพ่อแหลมเนาะ
เนาะเออ เฮ็ดหยังซุมื้อนี้สำบายดี
สำบายดีครับคุณแม่
ทำมาหากินแนวใดล่ะลูกซุมื้อนี้
โอ้ย เบิ่งคลิปพ่อแหลมหั้นล่ะ นอนเบิ่งจนตาจื้นตาแฉะ
อ้าว อ้าวขอบคุณค่ะที่ติดตามขอบคุณค่ะ
<laughs> ฮะเป็นตาเบิ่งอยู่ก็
ไปเบิ่งบ่
อืม
ยังว่าย้านอั่นพ่อเลาเป็นลม
อืม
เอาไว้ถ้าสิท่าโทรบอกบอส
เออ ก็สิติดตามนี่ว่าติ
<laughs>
ขอบคุณค่ะ
เบิ่งอั่น FC แซงหน้าลึดๆนี่ก็ยังว่า
บ่แม่นหยังดอกเขาสงสารผู้เฒ่า คลิปก็คลิปบ้านๆตาสีตาสา
<laughs> แม่นจั่งซั้นล่ะจั่งซั้นล่ะจั่งซั้นล่ะ
ตัดต่อก็บ่เป็น
จั่งซั้นล่ะ โอ๊ยเดี๋ยวก็เป็นเดี๋ยวก็เป็นเดี๋ยวก็มีคนสอนไปเรื่อยทีละ
เออ
ยายปานรู้จักกันอยู่กับยายปาน
นี่เด้ แน่อย่าฟ้าวออกอากาศเถาะ
<laughs> กัด
เออ
บ่รู้จักเลาดอกพ่อ
เออ แล้วก็เป็น FC นี่แหละเนาะ
แม่นเลาก็เป็น
เราก็สิคิ
เออ
ดมากแล้วก็ว่าไปเนาะ
อืม
เออดีแล้วแล้วมันมีคนฮักดีกว่าคนชังเนาะลูกเนาะอืม
ครับ ก็เลยจั่งว่าอั่น
เออ
บ่อยากเว้าอิหยังให้มันกระทบใจเพิ่นเนาะแนวเพิ่นก็คน
เออถ้าแม่น เออ
ประมาณ
เราเป็นเราเป็นคนของประชาชนเราเป็นศิลปินเพิ่นฮักเราน่ะดีแล้วก็ส่ำว่าเพิ่นโปรโมตเราในตัวนั่นล่ะ
นั้น
แต่ว่าถ้าเกินไปมันก็อันนี้เนาะ
<laughs> บ่เป็นหยังดอกเพราะว่า
เออ
FC พี่น้องที่ติดตามส่วนใหญ่ก็สิรู้อยู่ว่า
เพิ่นก็รู้จักอยู่เนาะ อืม
อลิชช็อปหรือว่าวัดป่านนี่เพิ่นเป็นแบบใดเนาะ
ค่ะ ค่ะค่ะค่ะ
นะครับแต่ว่าถ้าผู้ใดบ่รู้ก็ไปเบิ่งในคลิปบอสโจเอานะครับ
ค่ะค่ะค่ะ
ก็คือจั่งมื้อวานนี่ก็หลายๆคนโทรมาถามว่าแม่นอีหลีบ่เมียอีหลีบ่ <laughs> อะเนาะพี่น้องเนาะก็เบิ่งเอาพิจารณาเอาเนาะครับนะครับเพิ่นก็ติดตามเพิ่นรักเพิ่นแพงเพิ่นติดตามก็ขอบคุณหลายๆ
อืม เออ ค่ะ จ้า แม่นดีแล้วล่ะมีคนฮักคนแพงเราเราเป็นศิลปินเราอยู่ได้ก็ญ้อน
ครับ
ญ้อน FC เนาะญ้อนพี่ญ้อนน้อง
แม่นแม่น แม่นครับ FC เราไม่แบ่งชนชั้นแบบใดเราก็เพิ่นรักเราก็ดี
เออ เออเพิ่นฮักเราเพิ่นศรัทธาเราเพิ่นค่อยอันนี้
แม่นครับเพิ่นศรัทธาเราเราก็ดีใจหลายขอบคุณหลายๆก็แล้วกัน
ค่ะ ค่ะนอนไสมื้อนี้
เช่าห้องไว้เดะแม่บ่ได้คืนห้องเดะเช่าห้องไว้
อืม จ้า
ครับเช่าห้องไว้อยู่หม้องเก่าหั้นล่ะอยู่อั่น
นั่นละมันดีนะดีครับ
ๆเออ ไปเฮ็ดหยังอยู่บ้านน่ะ
ครับ มัน ศึกษาอั่นเกษตรอยู่
อยู่ก็ได้อยู่
อ๋อมันบ่คือเดะ
<laughs> ศึกษาเกษตรอยู่บ่แล้วเทื่ออั่น อันนี้
มันบ่เซาง่ายบ่
แม่นก็ได้ศึกษาเกษตรเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่นำเทื่อ
เจาะน้ำบาดาลออกไป
ยังบ่ทันได้เจาะอยู่เอาอั่น
อืม
น้ำหนองน้ำบ่อ
อืมเอาคือเห็นว่าสิไปเจาะบาดาล
น้ำ สิไปเจาะอยู่แต่บ่ทันได้เจาะซื้อแท็งซื้อหยังมา
โอ้
เบิดไปหมื่น
อืมค่ะๆ
<laughs> มันคือบ่มีพื้นฐานเนาะแม่นุ่ย
จ้า
ก็เลยศึกษานำผู้นั้นศึกษานำผู้นี้
มันบ่มีทำเลน้ำบ่
อืม
มันมีหนองแหมพ่อ
มีหนองหนองใหญ่บ่หั่น
มีหนองมีหนอง ก็หนอง ย้านมันบ่มุ้มปีจั่งซี้แนว
หนองมั่งหนองบ้านหนองเมืองบ่
เราต้องเฮ็ดแนวกักเก็บน้ำไว้เนาะ
แม่น บ่แม่นหนองบ้านหนองเมืองมันเป็นมันบ่มีห้วยมีหยังเดะบ่มีห้วยบ่มีเขื่อนบ่มีชลประทานอิหยังใกล้ใกล้นะมัน
โอ้เป็นหนองอยู่ต่างหาก
อืม
แม่นเป็นหนองเป็นห้วยเป็นปลายห้วยน้อยน้อยแค่นั้นเองเราก็
อืม
ขุดบ่อแต่ว่าน้ำมันก็ซึมทั้งปีดอกแต่ว่าถ้าเกิดเราไปสูบเฮ็ดคักคักก็ย้านมันบ่มุ้มปีจั่งซี้นั่นนะ
อืม
ก็เลยว่าสิเจาะบาดาลอยู่แต่ว่า ลงทุนเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ไปทีละน้อย <laughs> เทิงเฮ็ด
อืม ค่อยๆขยับเอา
แม่นครับเทิงเฮ็ดกำแพงเรือนพร้อมเดะบ่ทันแล้วอยู่
อืมอืมจ้ะ
โอ้
<laughs> สร้างเฮ็ดหลัง
ๆขับรถมาเองบ่นี่
ขับรถมาเองครับขับรถมาเอง
อ๋อจ้ะ
ครับ
เอาสู้ๆไปลูกขอบัคุณพระเอกเขมค่ะ
คร บขอบคุณครับขอบคุณแม่นุ่ยครับ
ค่ะ
ขอบคุณ FC พ่อแหลมพร้อมเด้อติดตามบักหลาเข็มแหน่เด้อเข็มกมลชัยลำเพลิน OFFiCIAL มาฝากช่อง
จ้ะ
ฝากแห
นำเพิ่นแหน่
จ้ะฝากฝากฝาก
น่ฝากเข็มแหน่ ฝากช่องเข็ม
ฝากพระเอกเขม
ที่แรกเพิ่นถือกล้องไปฝากช่องนำเข็มบัดนี้เข็มฝากช่องพ่อแหลม FC พ่อแหลมหลาย
<chuckles>
FC พ่อแหลมหลาย
ฝาก เออพี่น้องเอ้ยฝากไปกดติดตามพระเอกเขมกมล่ชัย
แม น
ลำเพลิน Official นำเด้อพี่น้องเด้อ
แม่นแม่นครับแซงหน้า
คนมา
เออ
ยูทูบเบอร์
ฤทธิ์ ยูทูบเบอร์
ที่มาแห้งว่าซั่น
ยูทูบเบอร์ที่เฒ่าที่สุดในประเทศไทย
ที่เฒ่าที่สุดในประเทศ
<laughs> อ้าวขอบคุณครับขอบคุณ
นี่ล่ะ ค่ะขอบคุณพระเอกเขมค่ะ
FC พ่อแหลม ไปพักผ่อนแล้วพ่อครับ
ไปเดินทางปลอดภัยลูก
แม่อสมสวัสดีครับ
ยูทูบเบอร์ที่เฒ่าที่สุดในประเทศไทยเอ้าเพิ่นคือ
สิได้จี้ข้าวจี่มาฝากอยู่ปีหน้า
พระเอกอยู่ในอันละครอีหลีเดะนั่น ใส่เสื้อคือพระเอกอั่น เพิ่นว่าเพิ่นอยู่ทิเบตนะโอ๊ยมาญ้องกันเองบัดอวยกันเอง
คืออยู่ครับ
คือ ผู้ใดบ่งามหนูก็งามของหนูตั่วเนาะ
โอ้
ลูกๆน้องๆเพิ่นก็กำลังเก็บสิ่งเก็บของเบื้องหลังแมวล่าหลังจากจบรายการแล้ว เพิ่นก็สิเมี้ยนสิ่งเมี้ยนของถ้ามีมื้ออื่นเพิ่นก็มาเฮ็ดใหม่อีก ปรับแต่งเวทีรูปแบบใหม่อีก
หาเก็บรถน้ำมันนั่น
ฮ้วย เฮาบ่พอจองผ้าขาวม้าแล้วบ่ บุกลุก เฮาผ้าขาวม้าผู้ละผืนเป็นหยังนี่ อุ้ย ถ้าแต่เพิ่นบ่ทันเก็บไฟสวยเด้พี่น้อง มื้อนี้เวทีนี่เพิ่นเป็นรูปแบบลำซิ่งงามอีหลี มันก็โทน โทนี่ โทน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ จุงพระ เอ้ย จุงกระนั่น ล่อเลี้ยงกันหลาย ติดเลยบัดนี้
น่ารักดีออก
รอบดึกครับ รอบดึก รอบดึกครับผมพี่น้อง ใครหิวข้าวบ้างครับนี่
ทำไม
สวัสดีแม่นุ้ยด้วย ชวนกินข้าวไม่กิน อันนี้หิวข้าวครับผม จะไปซดข้าวต้มครับผม พี่เทพ สวัสดี ฮะ
น้ำอยู่ในถัง ไปทำแม็กกี้ก่อน แม็กกี้กินข้าวไป สิไปไสนั่น แม็กกี้ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
กินข้าวยัง
เรียบร้อยแล้วครับ
ได้อะไรกิน
ข้าวต้มครับ
ฮะ
ข้าวต้ม
ข้าวต้ม
ครับผม
อ้าว เป็นยังไงข้าวต้ม
เป็นของจริงก็เลยพวกว่าข้าวต้ม
อ๋อ
ครับผม
มันบ่เตรียมตัว
ว่าครับ มีต้มซื่อๆ
อ๋อ หนาวบ่เนี่ย
หนาวครับผม โอ้ แต่ว่าคือจังสิอาบน้ำอยู่ดอก มันฮ้อน
ฮ้อนในบ่
ครับ ฮ้อนในครับ
เว้ย
ยังไงเนาะ คุณแม่นุ้ยกินข้าวแล้วบ่ครับ
อันแม่นุ้ยบ่กินข้าวเดิกตัว แม่นุ้ยกินแต่ข้าวแลง
<laughs> แม่นุ้ยกินแต่ข้าวแลงว่าติ
แม่นจ้า
โอ้ สุด
รอไผ รอป๊อปปี้บ่
ครับ หาไอ้ป๊อปปี้มาเก็บของแล้วๆ ก็กลับเลย
เอ้า พักอยู่เลยบ่
บ่ครับ พักอยู่สารคามนี่แหละ แต่ว่าหากไปเลย ว้าย
โอ้
แม่ก็ได้ กลับนี่ละ หอพักนี่ละ
เออ
พักนี่ละครับ
อ้าว เอานั่งรอเขาอยู่นี่ละแม็กกี้ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ครับ ลูกๆ เพิ่นก็กินข้าวตากล้องเพิ่น อุ้ย เสียงหัวนี่เนาะ เอกลักษณ์คักนะ พ่อหวังกลับเร็วโพดเนาะ
ครับ พ่อหวังกลับแล้ว
เราฝ่าวเด้ เราง่วงนอน เราอยู่ไกลพร้อม
เราอยู่ไกล น่าจะกลับสอดแจ้งเนาะ เราก็ได้
จ้า
ก็มื้อนี้แล้วกัน ค่ะ ยังกับภรรยาเรามานำเนาะ
ภรรยากับลูกกับหลานเราค่ะ
ผู้ติดตามเรา
จ้ะ งามอีหลีค่ะ เวทีมื้อนี้ จักหน่อยแม่นุ้ยกับพ่อแหลมก็สิเมือนอนดอกพี่น้อง แต่พุ่นทางพุ่นก็โรงครัว สำหรับคลิปนี้ มื้อนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ สำบายดีพี่น้อง สวัสดีค่ะ